เจริญธรรมมาอย่างพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ เรานั่งตามสบายนั่งฟังก่อนที่เราจะสวดมนต์ ก่อนที่เราจะสวดจักรพรรดิ ทำบุญทุกวันได้สวดมนต์ที่วันนี้เราก็มารวบรวมกันวันที่สิบสามตุลา สิบสามตุลาก็มารวบรวมกันสวดมนต์ เป็นมงคลสำหรับเราตัวเองนะการทำบุญอุทิศให้บุพการีชนที่ มันก็สำคัญคือว่าเป็นบุพการีชนหรือว่ากษัตริย์ที่ท่านได้ จาก ประเทศไทยไปในหลวงรัชกาลที่เก้านะ แต่ว่าได้สวดมนต์ แสดงความจงรักภักดีต่อกษัตริย์ที่ท่านปกครองโดยธรรม โดยธรรมท่านครองราชย์ครั้งแรกท่านว่า ถ้าเราจะปกครองโดยธรรมโดยธรรมโดยการปฏิบัติธรรม โดยธรรมวินัยเนี่ย โดยรวม สองคำก็เป็นรวมคำเดียวคือว่าธรรม ธรรมในที่นี้ถั่วธงธงแห่งความสำเร็จ ธงแห่งความ มรรคมีองค์แปด ธรรมจักรขององค์แห่งธรรมธรรมจักรก็ว่าได้ อริยสัจสี่ก็ได้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ได้เนี่ยพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ทั้งหลายท่านบำเพ็ญมากี่ อสงไขยท่านก็ยังบำเพ็ญธรรม เพราะธรรมเป็นที่สุดของทุกอย่าง ไม่ว่าธรรมฝ่ายดี ฝ่ายไม่ดีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศล กุศลธรรมาอกุศลธรรมาธรรมที่เป็นอกุศล อัพยากตาธรรมาธรรมไม่ที่ไม่เป็นอกุศล เป็นกลางๆเนี่ยมันจะมีสองอย่าง คนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่ว ทั้ง ไม่ดีไม่ชั่วก็อยู่ในโลกคือว่าพระอรหันต์ท่านไม่ดีไม่ชั่วท่านก็เป็นกลางๆ ไม่เข้าอุเบกขาธรรมได้ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แต่เรายังไม่เข้าถึงความอุเบกขาหรือว่าเข้าถึง พรหมวิหารสี่เราก็ต้องเจริญไปทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราเจริญไปเรื่อยจิตใจเราก็จะเป็นผู้ที่ใฝ่ บุญใฝ่กุศลใฝ่บารมีนะ สวดมนต์เป็นพื้นฐาน แห่งการสร้างบารมีทุกอย่าง ถ้าเราไม่มีการสวดมนต์ ทั้งที่บ้านถ้าที่วัดมันก็เหินห่าง ใครสวดมนต์ไปว่าคนนั้นคนนี้ตัวเองก็ไม่สวดไปว่า สวดมนต์ปัญญาทาภาวนาปัญญากิน ไปโจมตีว่าคนนั้นคนนี้ ตัวเองก็ยังไม่ทำเลยภาวนาอย่าไปทำมัวแต่เล่น เกมเล่นอะไรดูหนังดูละครไปนะ แต่คนที่ มีสติมีปัญญามีการภาวนาอยู่ ใครทำดีโมทนานะ ไม่ว่าสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญเป็นบุญนะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่เราต้องทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วไปโจมตีว่าคนอื่นเนี่ย มีความเห็นผิดมีมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ ทำให้ เกิดความ ความไม่ไม่มีความเมตตาไม่มีความกรุณามุทิตาอุเบกขาไม่เมตตาต่อคนรอบข้างไม่มีการโมทนากับผู้ที่ทำดี เพราะว่าพาลชนมันอยู่ที่ตัวเราตัวเรา พุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าอเสวนาจะพาลาลังนังการไม่คบคนพาล ปัณฑิตานันจะเสวนาการคบบัณฑิตเนี่ย ถ้าเราคบบัณฑิต ผู้รู้ทั้งหลายคือว่าพระธรรม พระวินัยคบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วมันก็จะสูงคือว่าเป็นญาติ ญาติของพระพุทธศาสนาญาติในการประพฤติปฏิบัติ ญาติในการลงมือทำทางกายทางวาจาทางใจ ถ้าจิตใจเราเป็นญาติเราก็จะแนบแน่น เราเป็นเนื้อเดียวกันที่จะมีการขาดกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ น้อมมาสู่ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคนเรามันมีภารกิจหน้าที่ไม่เหมือนกันตามเหตุตามปัจจัย เรามีโอกาสก็มาช่วยมาช่วยเหลือบางคนก็ไม่มีโอกาสมา ทำงาน เราก็อยู่ที่บ้านเราก็มีภารกิจของเรา แต่บางคนมาทำงานวัดแล้ว กลางกลางคืนก็ไม่ได้มาสวดมนต์ก็อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านบ้านเจ้าของก็สวดมนต์ที่บ้าน ต้องดูแลครอบครัวบางคนก็โดนกระทบกระทั่งว่า บ้านตัวเองรกหมดไม่ ถางหญ้าไม่ทำอะไรทำแต่งานวัด เนี่ยคนอิจฉาคนอื่นว่าให้คนอื่น แต่วัดเนี่ยคือว่าเป็นหัวใจของเรา ถ้าวัดเรามันดีแล้วมันก็เห็นก็ชุ่มใจมีความปิติมีความยินดี บ้านถึงเราจะรกก็ไม่เป็นไรที่เราอยู่ทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าคนมีบุญแล้วคือว่า ทำวัดให้เป็นเหมือนบ้าน ทำให้มันดีให้มันน่าอยู่น่าอาศัย จิตใจมันเป็นวัดของเรา เราวัดว่าวัดจิตใจเรามีความศรัทธาขนาดไหน วิริยะขนาดไหน สติขนาดไหนสมาธิขนาดไหนปัญญาขนาดไหนวัดเนี่ย วัดจิตใจวัดใจของเราเนี่ยถ้าเราวัดไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้ที่ตั้งมั่น ในพระพุทธศาสนาตั้งใน ศาสนวัตถุศาสนวิธีศาสนธรรมศาสนบุคคล อยากให้ครูบาอาจารย์ได้อยู่สบายอยากให้ครูบาอาจารย์ไม่ต้องทุกข์ลำบากมีเวลาภาวนาแล้วก็ได้มาถอนหญ้าอะไรในวัดมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงไหลเนื้อก็สบาย แต่ถ้าคนที่มีศรัทธาน้อยมันก็ ศรัทธาก็จะตกไป แต่ถ้าคนศรัทธาตั้งมั่นไม่ต้องสนใจเนี่ยโลกธรรม มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเป็นปกติธรรมดา คนเราเนี่ยมี มีทุกอย่าง มีโลกธรรมที่เราต้องข้ามผ่านถ้าเราข้ามไม่ผ่านก็ติดโลกธรรม พอโลกธรรมมีมากมันก็เข้าสู่สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องไม่ได้ สัมมาทิฏฐิเนี่ยความเห็นถูกต้องสำคัญ เห็นว่าเราเกิดมาทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติทุกข์หนทางความดับทุกข์เนี่ยสัมมาทิฏฐิ พุทธเจ้าท่านตรัส พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ก็เกี่ยวกับเรื่องทุกข์นะ ทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป นอกนั้นไม่มีนะท่านไม่ได้สอนอะไร ท่านสอนนะทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่เราท่านทั้งหลายนี่มีความเพลิดเพลินอยู่เพลิดเพลินในโลกในวัฏฏะสงสาร คนไม่เห็นทุกข์เลยไม่เห็นธรรมไม่เห็นธรรมในการ มาทำวัดในการสวดมนต์แผ่เมตตาทำกิจของสงฆ์ มาให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาใครทำในวัดในวาก็ว่า ก็กล่าวหา หรือว่าไปเสียดสีกับคนที่ทำบุญทำทาน เนี่ยคนถือว่า คนโบราณเขาว่าไอ้ มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำ เอาเท้าลาน้ำไปเรื่อยมือก็ไม่พายไม่พายเรือ เรือที่แล่นไปสู่ฝั่งเอาเท้าลาน้ำไม่ให้เรือนี้แล่นไป แต่เราต้องข้ามผ่านอารมณ์นี่อารมณ์ โลกธรรมแปดเลยสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ เป็นคู่กับโลกธรรมแปด ถ้าเราข้ามจุดนี้เราก็ใครจะว่ายังไงก็ธรรมดา คนเราไม่ใช่จะเย็บปากให้คนไม่ว่าเราไม่ได้ เพราะพุทธเจ้ายังถูกนินทาถูกว่าร้ายถูกด่าตั้งหกวัน เรายังไม่ถึงขั้นนั้นวันหนึ่งเขาด่าทั้งวันก็ไม่มีนะ แค่พูดสอดเสียดเรายังทนไม่ได้ สู้พุทธเจ้าไม่ได้ พุทธเจ้าอดทนต่อผัสสะต่ออารมณ์ ทุกอย่างที่ท่านมาด่าเพราะว่าท่าน สามารถแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามได้ แยกสรรเสริญนินทาได้ แยกโลกธรรมโลกุตตรธรรมโลกียธรรมแยกได้หมดแต่เราท่านหลายแยกไม่ได้เราก็พยายาม แยกให้ได้เหมือนพุทธเจ้าเหมือนพุทธเจ้าท่านมีความเมตตาเนี่ย เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย แต่เราท่านทั้งหลายนี่ยังความเมตตายังไม่มีพร้อมเหมือนพุทธเจ้าเมตตาเป็นกลุ่มก้อนเป็นพรรคพวกเป็นกลุ่มก้อน ตัวเองมาเลยไม่เมตตาเหมือนพุทธเจ้า ถ้าพุทธเจ้าท่านเมตตาเป็นพร้อมตั้งแต่เมตตากรุณาช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน กรุณา มุทิตามุทิตาพอยินดี แต่ถ้าคนที่ไม่พอยินดีมันก็มีตำหนิตีเตียนนะ ตีเตียนคนนั้นคนนี้ว่าคนนี้สอดเสียดคนนี้คนนี้ไปนะมันก็ หาสาระหาประโยชน์ไม่ได้ พอไม่มีสาระไม่มีประโยชน์ไม่เคยปลูกต้นสาระเลยบางคน วันนี้ก็ให้โยมเขาปลูกต้นสาระไว้เพื่อจะมีสาระมีประโยชน์มั่ง ปลูกสาระ เพื่อจะให้มีสาระมีประโยชน์เนี่ยเพราะต้นสาระเป็นที่พุทธเจ้าได้ ตรัสรู้ เออ ตอนที่พุทธเจ้าได้บรรลุนิพพาน ต้นสละ มันเป็นที่ไปที่มาอยู่แต่สละอินเดียก็อีกอย่างหนึ่งสละศรีลังกาก็อีกอย่างหนึ่งสละ สละที่พุทธเจ้านิพพานต้นสละคู่ ที่พุทธเจ้านิพพานก็อยู่ที่อินเดียเป็นมันไม้ลังไม้เนื้อแข็งไม่ใช่สละที่ศรีลังกาที่เป็นลูกออกเป็นสีชมพูอันนั้นเป็น สละศรีลังกามันจะเป็น ไม้เนื้อไม่แข็งเท่าไหร่จะมีลูกดอกออกมา เป็นคนละอย่างพระอาจารย์ไปที่อินเดียเพิ่งรู้เนี่ย ว่าสละอินเดียก็อย่างหนึ่งสละ ที่ศรีลังกาก็อีกอย่างหนึ่งมันคนละอย่างแต่เขานึกว่าสละแบบเดียวกัน แต่เราไปเห็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเลยเห็นว่าเป็นอย่างนั้น ไปบางทีเราฟังแต่เขาว่า มันก็เชื่อไปตามเขา ชื่อเหมือนกัน แต่ต้นไม้คนละต้นคนละสายพันธุ์ เหมือนชื่อมันก็เป็นสมมติอย่างหนึ่งที่ทำให้เรียกชื่อง่าย สมมติว่าเรียกว่าพระความเป็นพระไม่มีมันก็เป็นแค่นั้นเป็นพระแค่สมมุติ ถ้าเป็นพระ ในใจภายในมันก็เป็นพระภายในทั้งภายนอกมันก็จะเป็นพระที่สมบูรณ์ แต่เป็นพระแต่ผ้าเหลืองถ้าจิตใจไม่เป็นพระมันก็แค่ผ้าเหลืองห่มต่อนะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ฉะนั้นเราพยายาม เป็นพระอยู่ในจิตใจมีการสวดมนต์มีการแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยคือว่าการเป็นผู้พระ ปฏิบัติดี พระที่ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรเป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุด ในการไปปฏิบัติ พระสงฆ์มันก็มีสงฆ์อยู่ในจิตใจ สี่ข้อด้วยกันจะขาดอันไหนหนึ่งไม่ไม่ไม่ได้ ฉะนั้นการบวชในบวชนอก มันก็ เป็นสมมุติแต่วิมุตติมันก็อยู่ที่การกระทำจะเข้าถึงวิมุตติหรือการกระทำทางกาย ทางวาจาทางจิตใจเนี่ยที่จิตใจเราเต็มพร้อมโดยเต็มด้วยความศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญามันก็มีศรัทธาพร้อมถึงเราไม่ได้บวชแต่เราก็หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน มีงานอะไรเราก็มาร่วมมานำสวดมานำภาวนา มานำสวดมนต์ในวัดนะวัดที่เราสร้างแล้วก็เป็นสายใย สายใยที่เราทำเพื่อจะเป็นผู้นำตัวเองเป็นผู้นำผู้อื่น ถ้าเรานำตัวเองได้ก็เป็นผู้นำผู้อื่นได้ถึงใครไม่มาเรามาคนเดียวก็ต้องมาทำคนเดียว ทำเพราะว่ามันเป็นวัดเรา บ้าน ต้นไม้ทีละต้นก็เป็นต้นไม้ที่บ้านเรามาถวายให้วัดหรือว่าเป็นวัดของเราเราไม่ช่วยเกื้อกูลศาสนาให้มันอยู่ได้ ให้มันอยู่ใน วัดวาในให้อยู่ให้ลูกให้หลาน ถึงเรา ละสังขารจากโลกนี้ไปเราก็ไปด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบุญมีที่เราทำ จะรอให้ลูกหลานทำให้มันยาก ฉะนั้นเราต้องทำตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่มีร่างกายอยู่ให้ทาน รักษาศีล ถือเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน เมตตาอุเบกขาเนี่ยบ่มีสิบมันต้องเต็มพร้อม ถ้าเราไม่มีให้ทานมีแต่สมาทานศีลอย่างเดียว มีร่างกายสมบูรณ์แต่ไม่มีเสบียงมันก็แรงก็จะหมดไป ญาติโยมก็ต้องมีทานศีลภาวนาพระต้องมีทา มีศีลมีสมาธิมีปัญญา พอทานก็ทานลูกทานเมียมาหมดแล้วพระ ทานโลกทานต่างๆมาแล้ว ใครจะทานมานานขนาดไหนแต่ถ้าพูดในยังไม่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร ไม่เป็นพระในใจหรือว่าไม่เป็นภิกษุในใจภิกษุไม่ใช่ผู้ขออย่างเดียวขอก็ใช่อยู่ไปบิณฑบาตขอเขา ขอเขาเพื่อจะใส่บาตรให้โยมให้ได้ฉันได้ ฉันให้บำรุงธาตุขันธ์ให้อยู่ได้ขอก็ใช่อยู่ แต่หลวงพ่อกันหาหลวงพ่อใหญ่ท่านบอกว่า พระแปลผู้ว่าพระภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารมันลึกซึ้งกว่ากัน ลึกซึ้งกว่ากันเห็นในภัยในการโลภความโกรธความหลง ในราคะโทสะโมหะเห็นภัยเห็นโทษจริงๆเลยไม่สึกไม่สิกขาลาเพศไปทำศาสนาให้อยู่ได้ตามอายุไขของพระภิกษุที่จะอยู่ได้ นั่นนะทรงศาสนาให้อยู่ได้เนี่ย พระมันต้องเห็นอย่างนั้น แต่พระแต่เป็นผู้ขอก็ขอเขาเรื่อย บวชมาขอเขาพอได้เงินได้ทองมาก็สึกขาลาเพศไปใช้เงินหมดแล้วมาบวชใหม่ อันนั้นคือว่าไม่ใช่พระนั่นคือว่าเป็นอลัชชีในศาสนา เป็นผู้ที่ ทำศาสนาให้เหยียบย่ำจมลงไปเรื่อยๆเอาเงินเอาทองจากศาสนาไป ตายก็เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานไป ผู้ที่ทำอย่างนี้ตกอบายแน่นอน เป็นพระ เป็นพระแต่ภายนอกมาหากินในศาสนา หากินในวัดในวาในความเป็นพระมาหลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงอะไรพอมีเงินมีทองแล้วสึกไปใช้เงินหมดแล้วมาบวชใหม่ มันถือว่าแย่ศาสนามันก็มีอยู่อลัชชีในศาสนาเราต้องเชื่อว่ามีพระที่ดีก็มีเยอะพระที่ไม่ดีก็มีมี ก็มีอยู่แต่เราก็ต้องเลือกเฟ้นเลือกสรรหา พระแปลว่าผู้ขอ ขอจากบิณฑบาตขอแบบอริยเจ้าขอแบบพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าต้องบิณฑบาตทุกวัน บิณฑบาตทุกวัน บิณฑบาตวันบางวันก็ไม่ได้บิณก็โยมเขานิมนต์ไปที่บ้านก็ไป แต่พระกัสสปะต้องบิณฑบาตทุกวัน อัครสาวกหรือว่าพระโมคคัลลาสารีบุตรอะไรก็ต้องบิณฑบาตถึงพุทธเจ้าไม่บิณ แต่พระ กัสสปะท่านก็ฉันในบาตรมีข้อวัดธุดงค์สิบสามข้อครบถ้วน อยู่ในป่าในวัดอยู่ใน ลูกขมูลเสนาถือผ้าสามผืนเป็นวัดเนี่ย แต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีนะพระถืออย่าถือเคร่งครัดแต่มีครูบาอาจารย์ที่เราได้กราบได้ไหว้ที่เป็นพ่อเรา ท่านก็ยังถือเคร่งครัดอยู่ฉันในบาตรเป็นวัด พระภิกษุแปลว่าผู้ขอ แต่ว่าผู้พระภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารเห็นภัย ใน การเวียนว่ายตายเกิดเห็นภัยใน กามภพรูปภพอรูปภพเนี่ยสามสิบภพที่เวียนว่ายตายเกิด เวียนว่ายตายเกิดไม่จุจากสุดจะสิ้นเนี่ยนะทำให้เราหาที่จบที่สิ้นในการเกิดใกล้ การแสวงไม่รู้จักพอ ฉะนั้นพระเราก็มีอยู่ อยู่รูปเดียวก็ได้สองรูปก็ได้สามรูปก็ได้แล้วแต่เหตุปัจจัย ตามหลักอาจารย์ก็อยู่รูปเดียว อยู่ในวัดแต่ถ้าอยู่รูปเดียวญาติโยมก็ต้องมาช่วยดูแลต้นไม้ดูแล เสนาสนะมั่งถูมั่งบางทีทำคนเดียวก็ไม่ไหววัดนั่งกว้างนั่งหกไร่ กว่า จะรอแต่ให้พระรูปเดียวมาดูแลทั้งหมดบางทีมันต้องดูแล ต้นไม้เอ่ยที่มันปลูกแล้วมันก็เหี่ยวแล้วก็ต้องคอยดู เจ้าวาดนี่อาละวาดไปทั่วบางที <laughs> ไปไปดูต้นไม้ต้นนั้นก็เหี่ยวต้นไม้ก็เฉียวเฉาก็ต้องรด บางทีสั่งให้โยมรดแล้วต้นอื่นก็ไม่รดก็มีเหี่ยวก็มีอยู่ใกล้ๆกันก็มองไม่เห็นแต่เจ้าวาดนี่เห็นหมดอ่ะ ต้นไหนที่เหี่ยวต้นไหนที่ตายต้นไหนที่อยู่ได้มันต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าของในวัดทุกอย่างของใช้ของสอยทุกอย่างมันต้องดู เนี่ยมีอะไรก็เจ้าวาดหมดนะมันก็เดือดร้อนเนี่ย มันเหมือนตกหลุมนรกเนี่ยเหมือนครูบาอาจารย์เหมือนพระที่อาจารย์ไปที่สุพรรณนั้นว่า ดีแล้วท่านมามาอยู่เนี่ยเป็นอาจารย์ด้วยวันจะได้รู้ว่านรกมีจริง <laughs> การเป็นผู้นำคนเป็นพ่อคนเป็นผู้นำคนเนี่ยจะได้มีการ สรรเสริญนินทามีความกระทบกระทั่งเราจะทนได้หรือเปล่า ถ้าเราทนได้ถือว่าเก่งใช้ได้ ถ้าเราทนไม่ได้เลยว่าเป็นผู้ที่ พ่ายไปก็แล้วแต่จริตนิสัยเราก็ไม่อยากอยู่คอหนึ่งแต่ว่าจำเป็นมันก็ต้อง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะคนเราเกิดมาไม่อยากแก่ก็แก่ไม่อยากเจ็บก็จะต้องเจ็บไม่อยากตายก็ต้องตายความเจ็บความตายเรามาถึงก่อนที่เราเจ็บเราตายทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยู่ก็ให้ เขารัก อยู่ให้เขาอะไรไปให้เขาคิดถึงเขาว่า แต่อยู่เพื่อจะช่วยเกื้อกูลศาสนาให้มันอยู่ได้ให้ญาติโยมมีการให้ทาน รักษาศีล อย่างวัดอาจารย์ติงก็ท่านก็ วัดอาจารย์ก็ เป็น โยม ถวายทานอย่างเดียวอยากให้พระครูบาอาจารย์ฉันอะไรก็ตักใส่บาตรหมด ไม่ได้ฉันคนนั้นก็หน้างอคนนี้ก็หน้างออะไรกันลำบาก ต้องฉันให้หมดเดียวพระมันก็ป่วยมั่งอะไรมั่งไปฉันไปตามหมดก็ไม่ได้เอาใจญาติโยมถ้าความจริงน่าจะให้โยมมาบวชนะ <laughs> มาอยู่ช่วยกันอุปถากช่วยกันกินทานที่เขาให้มาเนี่ยไม่จำเป็นเราพระเนี่ยต้องมีกฎระเบียบไม่ใช่ มาให้ทานอย่างเดียวให้องค์นั้นฉันอันนี้ฉันให้ตามใจญาติโยมไม่ได้เดี๋ยวพระก็ป่วย พระท่านก็พิจารณาว่าสิ่งไหนเหมาะควรกับท่าน เราไม่ต้องฉันหมดแล้วคือว่าพระรับได้ถือว่าได้บุญแล้วไม่พระไม่จำเป็นต้องฉันก็ได้ รับผ่านมือถือว่าไม่ถูกธาตุขันธ์ท่านก็ให้ย้อนโยมไป มันอยู่ที่จิตใจ จิตใจความเชื่อความเลื่อมใสของเราว่า เห็นถ้าท่าน ขาดเหลืออะไรแล้วก็มาเสริมเติมแต่งให้มันครบถ้วนให้มันเต็ม แต่ว่าจะให้พระฉันของเราที่มาทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ อันไหนที่ถูกท่านขันท่านก็ฉัน บางทีถ้าฉันไปมากก็เกิดเบาหวานความดันเมาหัวเวียนหัวก็ลำบาก มันก็อยู่ลำบาก ฉะนั้น เราต้องมีปัญญาพุทธบริษัททั้งหลายพุทธิบัติสี่ต้องมีปัญญา การให้ทานอันไหนที่พระฉันได้อันที่ไม่เคยฉันก็ต้องแบ่งมา ให้พระฉันเพราะว่ามันก็ชอบมันเหมือนกันอันไหนที่เราชอบก็ต้อง มาถวายไม่ถวายอย่างเดียว กินอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อย บางทีมัน แต่ว่าถ้าเรากินอย่างเดียวถ้าเป็นญาติกันญาติใน เหมือนสมัยพุทธกาลก็มีพระอยู่ด้วยกัน ท่านอยู่ ผู้ที่ในเมืองมีอาหารดีอาหารหรูแต่ไม่มีคนประพฤติบัติท่านก็ อยู่ไม่ได้ท่านก็อยู่ไม่ได้ท่านก็ไปอยู่ในป่าในเขาที่ถูกจริตท่านกินอาหารน้ำส้มผักก็อยู่ได้ ได้เทศได้ทำได้ทำให้เหมือนกันกับญาติโยมที่เขา มานี่ก็เป็นญาติธรรมญาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งความคุ้นเคย เป็นญาติอย่างยิ่งไปอยู่กินน้ำส้มผักก็ธาตุขันธ์ท่านก็ดีท่านก็ไปโปรดคนในป่าในเขาก็ถือว่าธาตุขันธ์ดีท่านก็ได้เจริญสมณธรรมจนได้บรรลุธรรม แต่ถ้าอยู่ในบ้านในเมืองที่อาหารฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมากเกินไปมันก็ทำให้ธาตุขันธ์ไม่ปกติโรคเบาหวานความดันมั่งอะไรมั่ง ท่านไม่อยู่ท่านไม่ไม่ไม่ติดในโลภรสกลิ่นเสียงต่างๆพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านปฏิบัติอย่างนั้น เราท่านทั้งหลายก็ต้องรู้จักข้อวัดรู้จักการเห็นใจพระ รู้จักข้อวัดปฏิบัติของพระให้มีศีล สมาธิมีปัญญาในการประพฤติบัติการอุปถากพระดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน วัดก็วัดเราเนี่ยแต่อาจารย์เป็นผู้ที่มาอยู่ชั่วคราว ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ไป แล้วแต่ตามเหตุตามปัจจัยเพราะคนเราเกิดมา พบ มาแล้วก็มีไป เจอแล้วจากพบเพื่อพลาดก็เป็นคู่กันนะคนเรา เราต้องจากสังขารร่างกายไปสู่ภพภูมิใหม่ ภพภูมิใหม่ที่เราตั้งใจแต่ว่าบุญกุศลที่เราได้กระทำร่วมกันก็เป็นบุญต่อเนื่อง อยู่ให้อะไรไปให้เขาคิดถึง เหมือนเรา อยู่ให้เราอุปถากกันไปตามเหตุตามปัจจัย พอถ้าไม่มีญาติโยมไม่มีใครใส่บาตรไม่ให้ทานพระก็อยู่ไม่ได้ ให้ทานมากเกินไป มันก็ ให้พอควร แต่ให้การอุปถากอุปถัมภ์กันนี่สำคัญ การดูแลเกื้อกูลกันให้ศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไป วันนี้ก็ พอสมควรเนาะขอโมทนากับญาติโยมเดี๋ยวก็ได้สวดบทจักรพรรดิต่อ สาธุ